ที่เมื่อวานที่กรณีสส ไอซ์เนี่ยนะฮะก็เป็นกรรมาธิการอยู่ด้วยกัน
ครับ ครับครับ
กรรมาธิการ69เนี่ย คือสิ่งเราก็บอกว่า เอ๊ะถ้าสิ่งที่คุณบอกว่ามีการโกงนั้นโกงนี่อะไรเนี่ย
ครับ
คุณมีหน้าที่ต้องเข้าชื่อ นะครับถ้าเป็นรัฐมนตรีประพฤติมิชอบต้องถอดถอนเนี่ยคุณก็ใช้มาตรา82สส1ใน10ร้องศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
ถ้าเห็นว่า ทุจริตประพฤติมิชอบ นะละเว้นการปฏิบัติหน้าชอบนะครับปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตาม224วงเล็บ1เนี่ย ผมก็บอกว่าคุณไอ้หรือคุณ รักชนกศรีนอกเนี่ย
รัชนก ครับ
ต้องไปปปช.
เออ
ไม่ใช่ไปหน้าจอ
เออใช่
นู้นจอนี้พิธีกรคนนั้นคนนี้เขาไม่ใช่เจ้าพนักงาน
เออ เออ
ใช่ไหมฮะแล้วคุณบอกว่าคนนั้นคนนี้เนี่ยผิดเอาผิดก็ไปดำเนินคดีไปร้อง
ครับ
กล่าวโทษ
เออ
นะถ้าผิดตามกฎหมายที่กกต.ก็ต้องไปร้องกล่าวโทษที่กกต.หรือส่งศาลรัฐธรรมนูญเอง
เออ เออ
คุณมีตั้ง100 กว่าเสียงอ่ะ
140
นั่นแหละ ขณะเดียวกันเรื่องนี้คนเดียวร้องได้ถ้าร้องปปช.นะ
ครับ
จะเป็นคุณลักษณะคุณโรมคุณไผ่คุณอะไรเนี่ยร้องเลยว่าสนับสนุนแต่ต้องเป็นข้อเท็จจริงอ่ะ
ครับ
ผมถึงยกข้อมาตรฐานจริยธรรมมาจับประเด็นนี้ไงเพราะดูแล้วหลายคนเนี่ยพิธีกรเขาก็ไม่รู้หรอก
ครับ
คุณเถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ยคนดูสนุกเนี่ย
อืมเออใช่ใช่คนดูสนุกครับ
ถูกไหมฮะ มันสนุกอะมันดูละครดูอะไรเนี่ยแต่มันเหมาะกับสถานะของคนเป็นสสมา
สนุก เออเออ เออ
เรื่องผมก็อยากจะพูดในมิตินี้ที่ผมออกมาเนี่ยผมไม่ได้อยากจะเข้าไปแบบว่าเอ๊ะอยู่ดีๆทำไมผมเห็นประเด็นนี้เขาเนี่ยประเด็นอื่นๆผมก็เห็นนะว่าผมขี้เกียจไปยุ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่อง อันนี้แต่หลักการตรงนี้ถ้ากล่าวหาว่านักการเมืองโกงกินบ้านเมืองทุจริตคอร์รัปชันคุณบอก อยู่แล้วนะไม่มีเทาใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่มีเทาคุณก็ขาวหรือดำเท่านั้น
เออใช่
ใช่ไหมถ้าดำก็เอาตัวคนผิดมาลงโทษ
เออ
แต่ถ้าสิ่งที่คุณพูดแล้วออกสื่อแล้วไม่จริงจริยธรรมเล่นคุณนะ
เออโดนแน่ ครับ
เวลาผมมองเนี่ยผมมองทุกฝ่าย
อืม
ผมไม่มีเลือกพอยนั้นพอยนี้ผมบอกว่าถ้า overall กฎหมายมีประเด็นอะไรผมใส่เลย
อืม เออ
นี่คือเหตุแล้วก็เลยถึงต่อท้ายเรื่องรัฐธรรมนูญจริงๆผมไม่ได้อยากจะเข้าไปแต่พอเห็นข้อความที่โพสต์บอกเอ๊ะเขามีข้อมูลแล้วถือไว้ทำไม
เออ
ได้ไหมเหมือนนักร้องหลายคนเนี่ยที่กำลังเคาะไอ้คนนั้น
ใช่ครับ
คนนี้เป็นเงินนะมีก็บอกสิคุณก็ร้องทำไมคุณจะมาอุบไว้ทำไมอุบเพื่ออะไร
อืม อืม อืม
มันมี hidden agenda วาระซ่อนเร้นเหรอ
อืม
แล้วก็อ้างว่าเฮ้ยมาติดต่อมาแล้วจะให้เท่านู้นเท่านี้
ครับ
มันจริงหรือไม่จริงไม่รู้
เออใช่ฮะ
ผมไม่มีไง
ครับ
ท่านบรมิตรจะไม่เคยเห็นผมมีเรื่องนี้ผมรู้เลยว่า ผมแจ้งเสร็จผมทำหนังสือแล้วผมไม่ปกปิดเลยผมสแกนส่งไปเลย
เออ
อย่างเมื่อกี้ก็ส่งเลยไฟล์คำร้องส่งให้ไปดูเลยอ่ะ
ครับอา
มันมีอะไรต้องปกปิดอ่ะ
เออ
ใช่ไหมข้อเท็จจริงตรงนี้แหละที่อยากฝากรายการของ ท่านบรรณวิทย์เนี่ยเพื่อได้ให้พี่น้องที่ติดตามได้ มีความรู้ความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าผมมีโอกาสอะไรต่ออะไรเนี่ยผมก็เห็นว่าอะไรมันควรเนี่ยนะผมก็จะแจ้งสื่อเป็นครั้งๆไป
แหม
นะครับ
อันนี้ผมคอยเลยนะครับขออนุญาตนิดนึงตรงใจผมมากเลยเรื่องที่ท่านเรืองไกรบอกไอ้รัชนกหรืออะไรที่มันสู้กันเนี่ยผมก็เขียนลงใน Facebook ผมเลยบอกว่าผมงงชิบหายเลยฝ่ายค้านแม่งมีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลมันไม่ตรวจไว้ไม่ไปชั้น14ไม่ไปไหนเลยเฮ้ยมันซัดกระเบนมันก็ไม่ไปมันมาตรวจสอบประชาชนไว้มาตรวจสอบมูลนิธิไว้มันหน้าที่ของฝ่ายค้านเหรอวะผมก็งงมากเลยท่านเรืองไกรแล้ว มันทำไมมันอะไรกันแน่ครับเนี่ยที่ผมเซ็งเลยสิ่งที่เอาอันเนี้ยมาออก
ก็อันนี้ผมก็เห็น อะไรอ่ะผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเป็นผู้กำกับหนังเนี่ยอะไรเขาก็พูดในมุมมองเขาก็ถามใกล้ๆที่ท่านบรรณวิทย์ว่า
อ่า
คือหน้าที่และอำนาจของการเป็นสสเนี่ย
อ่า
อยู่ตรงไหนอยู่ในสภา
อืม อืม
นะอยู่การไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนเอาความทุกข์ร้อนประชาชนเนี่ยนะมาตั้งกระทู้ในสภานะไม่ใช่พอความเดือดร้อนแล้วคุณไปกระทรวงก็ไม่ได้นะ
เออฮะ
ตรงไปรัฐมนตรีก็เข้าก่ายแทรกแซงเลย
อืม
ขัดกันแห่งผลประโยชน์เพราะหน้าที่คุณแล้วหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลตรวจสอบรัฐมนตรี
เออ อืม
นะตรวจสอบสสด้วยกันเองสสเนี่ยไปตรวจสวไม่ได้
ครับใช่ครับ
นะครับสวตรวจสอบสวด้วยกันเองได้แต่ทั้งสสและสวตรวจสอบครม.ได้
อ่า
ทำไมไม่ทำเรื่องนี้
เออใช่ครับ
เงินเดือนแสนกว่าเนี่ยเขาให้มาทำเรื่องนี้
ใช่ ใช่ฮะ
นี่คุณไปตรวจเอกชน คุณถ้าเห็นข้อมูลคุณก็ส่งให้หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องพอแล้ว
อืมอืม
นะครับรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นถ้าข้อเท็จจริงที่คุณ กล่าวอ้างศาลก็จะเรียกว่ากล่าวอ้างขึ้นมามีมูล
อืม
เขาก็ดำเนินคดีไป แต่ไม่ใช่คุณออกรายการทุกช่องทุกเวทีทุกพิธีกร
เออ
มันสนุกอ่ะ
ใช่
แต่ความรู้มันอยู่ตรงไหนข้อยุติอยู่ตรงไหน
อืม ไม่มีเลยครับ
อันนี้ที่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้ดูว่า สิ่งต่างๆเนี่ย บทบาทหน้าที่ของเราเนี่ยเราอยู่ตรงไหน
อืม
อย่างนี้ปิดสมัยประชุมคุณก็ประชุมกรรมาธิการ
อ่า
แต่เมื่อมี เวลาประชุมสมัยประชุมปีหนึ่งมี2 หน
ครับ
เวลาประชุมคุณต้องอยู่ในห้องประชุม
เออใช่
ไม่ใช่ประธานกดออกเสร็จไอ้คนหนึ่งก็ยกมือแต่ละฝ่ายยกมือเดี๋ยวนะอยู่ห้องอาหารเดี๋ยวนะอยู่ ห้องประชุมกรรมาธิการ นั่นแสดงว่าคุณไม่ยอมทำหน้าที่หลักคือในการเป็นฝ่ายนิติบัญญัติแต่คุณไปทำหน้าที่กรรมาธิการสามัญวิสามัญหรืออนุกรรมาธิการหรืออ้างว่าอยู่ห้องอาหาร
อืม ครับ
คุณก็ละทิ้งหน้าที่เด็
ครับ ใช่ครับ
นี่ สิ่งที่ผมพยายามจะบอกให้พี่น้องเข้าใจว่าเอ๊ะคุณอาจจะเชียร์พรรคนู้นพรรคที่ชอบพรรคนั้นพรรคนี้โอเคเป็นสิทธิ์
อืม
เป็นเสรีภาพ
ครับ
ทางการเมือง แต่คุณมองเห็นเนื้อหาของมันไหม
อืม
ว่า เฮ้ยสมาชิกของเราต้องทำหน้าที่ตรงนี้นะ
อืม
เฮ้ยไม่ใช่คุณเป็น ผู้แทนแต่คุณวันๆไม่ทำอะไรคุณไปนั่งกดอันนู้นออกนี่ปั่นกันไปปั่นกันมา
อืม
แล้วไอ้คนนู้นก็ไปเอาอันนี้มา ถ้ามีข้อมูลอันควรแก่การร้อง ก็ร้องไปเลย
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็ใช้สิ่งเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์แต่อันนี้ก็ เป็นข้อความเห็นสะท้อนปัญหาที่เราได้มองได้อะไรนะฮะว่า ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารก็ดีเนี่ย
อืม
ผมว่ายัง ประสิทธิภาพยังไม่ค่อยเท่าไหร่ จะต่างกับฝ่ายตุลาการเพราะฝ่ายตุลาการมีเขาเป็นศาลยุติธรรมศาลปกครองศาลทหาร
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคือเขาต้องคัดขึ้นมา
ใช่
อันนี้เลือกมามันก็เอาคนไหนเป็นบ้านใหญ่มีพื้นที่มีเสียงมีกระแสก็ได้เป็นแต่ว่าเป็นผู้แทนตรงนี้ความรู้ความเข้าใจมันยัง
ครับ ครับ
เพียงพอหรือไม่ อันนี้ก็ฝากว่าเลือกตั้งครั้งต่อไปถ้าคุณอนุทินยุบภายใน31 มกราจริงนะครับคงถ้าช้ากว่านี้ก็มีปัญหาแน่นะครับแต่ถ้าจะยุบก่อนก็คงไม่เป็นไรก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายค้านว่าคุณจะยื่นอภิปรายหรือไม่ นะฮะ
อ่า
เรื่องต่างๆมันสมควรกับการอภิปรายมีตั้งเยอะตั้งแยะคุณจะอภิปรายหรือไม่
อืม ครับ
เรื่องที่ไปทำเป็นกับคุณทรัมป์เนี่ย
เออบ้าเลือดเลยแหละเอิร์ธเนี่ยบ้าเลือดเลยฮะ
นะ มันควรจะอภิปรายหรือไม่
เออ
ควรจะตรวจสอบถ่วงดุลซึ่งกันและกันหรือเปล่า
เออเออ
ไม่ใช่มาออกความเห็นทางนู่นตรงนี้อะไรเงี้ย
เนี่ยครับ
แต่บางคนก็ชมบอกครั้งนี้ดีนะแต่ว่ายังไม่ทำสแกมเมอร์อะไรเงี้ยมันใช่หน้าที่ตรง
เออ เออ ใช่ใช่ครับ
คือมันไม่ควรออกความเห็นนะมันควรจะว่ากันในหน้าที่ของสภาหรือของกรรมาธิการ
เออ อืม
นะครับอันนี้ก็ฝาก
ผมเห็นด้วยกับท่านเรืองไกรครับเห็นด้วยกับท่านเรืองไกรแล้วหัวหน้าฝ่ายค้านไอ้เท้งเต้งออกมาบอกว่าเลือกตั้งคราวหน้าของจริงแน่นอนเพราะโอ้ยกูอยากตายเลือกทีมึงได้ที่หนึ่งมึงก็ไม่ได้เป็นประธานสภาก็ไม่ได้เป็นไอ้เวรหนสองมึงก็ไม่เป็นแล้วมึงบอกหนสามมึงเป็นแน่นอนพ่อมึงนะผมไม่เอากับแม่งแล้วโอ้ยอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้
<laughs> คือเขาก็พูดบนความเข้าใจของเขาไง
อ่า
คือเขาก็พยายามจะคิดว่าเอ๊ะสโลแกนใหม่ๆคืออะไร
เออ
จำได้ไหมว่าตอนเปิดประชุมครั้งแรกอ่ะคุณพิธาอภิปรายเรื่องกระดุม5 เม็ด
ครับ
พลเอกอนุพงศ์บอกโอ้เป็นมหาไทยบอกชื่นชมอะไรเงี้ยมันก็เป็น ตามธรรมดาของคนเรียนต่างประเทศอ่ะเขาจะมี
เออ
ทักษะในการ พูดการปราศัยอะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนสมัยคุณอภิสิทธิ์จบออกฟอร์ดอะไรตรงเนี้ย
อ่า ฮะ
นะครับแต่ประสบการณ์อยู่ตรงไหน
เออใช่
นะครับอันนี้ต้องเพราะนั้นสิ่งที่จะว่ากันต่อไปเนี่ยวันนี้ก็แต่ละคนก็วิ่งหาเพราะคิดว่าต้องยุบแน่ไม่เกิน31
ใช่ ครับ
มกราปีหน้าเนี่ยนะครับแต่ละคนแต่ละพรรคก็หาแต่หาคนที่
ครับ
ถ้าคนมีฐานคะแนนดีพรรคที่ แบบ ต้องใช้กระสุนเนี่ยก็พยายามจะดึงตัวเข้ามา
อืม
โดยการทางพรรคประชาชนเขาไม่มีกระสุนก็ยังคงขอบริจาคนู่นนี่นั่นอยู่เนี่ยนะ
อืม
เขาก็พยายามจะให้กระแสเพราะนั้นเขาก็ตั้งออกมาที่เขาไปตามต่างจังหวัดก็เป็นเรื่องที่ทำได้
อืม
แต่สิ่งที่ควรจะได้ทำ เช่นการตั้งรัฐบาลแล้วคุณไม่ร่วมบริหารเนี่ย
เออ
คุณก็ไม่ได้ทดลองการเป็นผู้นำ
แย่ละ เออ
นะคุณควรจะได้สัก10 กระทรวงอ่ะใน
เออ
140 เสียงเนี่ยนะครับ
ครับ
โอ้โหเสียดายมากเลยนะก็ถ้า10 เสียงต่อหนึ่งรัฐมนตรีคุณได้14ที่นะได้โชว์ฝีไม้ลายมือผมอยากเห็น
ใช่ครับ เออ
สิริกัญญาเป็นรัฐมนตรีคลังอยากเป็นนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยเยอะแยะ
อืม ผมก็อยากเห็นอย่างท่านนะครับ
แต่คุณกลับยกออกไปให้คุณอนุทินแล้วคุณอนุทินเขาไปตั้งสนุกสนานเลยถูกไหม
โอ้โห
แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอ้าวผมถามว่าพอ
แล้ว
คุณอะไรอ่ะแพทองธารถูกศาลวินิจฉัยเนี่ย เขาก็เคลื่อนแล้วเนี่ย
อืม
คุณสุชาติเขาก็เคลื่อนแล้วเขาบอกพร้อมที่จะมาชูคุณอนุทินใช่ไหมไม่เอาคุณชัยเกษม
ครับ ใช่ฮะ
คุณธรรมนัสก็พร้อมที่จะชูว่าคุณก็เห็นตั้งแต่แรกแล้วรูปร่างเขาโครงของครม.เนี่ยจะเป็นอย่างนี้
เออ
แล้วคุณก็บอกว่าไอ้เนี่ยเขาสีอะไร เทาหรือทำอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมคุณพูดไปเอาแล้วทำไมคุณเข้าไปไม่เข้าไป
เออ
นั่งคอย เป็นจระเข้ขวางคลองในครม.แล้ว
เออเออ
ไปสละสิทธิ์ตรงนี้ทำไม
นั่นน่ะสิครับ
แล้ววันนี้คุณก็มาบอกว่าครั้งนี้ขอ 250ท่านบรรณวิทย์ให้ได้260ก็เป็นรัฐบาลไม่ได้
เออใช่ ครับ
เพราะอะไรไหม
ครับ
คุณต้องเอาคนไปเป็นครม.
อืม
แล้วคุณต้องรักษาองค์ประชุมนะถ้าคุณเป็นรัฐบาลพรรคเดียวนะ
ฮะ
260 เสียงคุณนั่งไปไหนไม่ได้เลยนะ
ครับ
เพราะที่เหลืออีก240เขาก็ว่าคุณเดินออกไป แบบปกติเป็นกรรมาธิการเขาก็ยกมือนับองค์นับองค์คุณบริหารได้ไหมล่ะ
อ่า ใช่ ใช่
ซึ่งคุณก็มีประสบการณ์เรื่องนี้อยู่แล้วเพราะคุณเป็นคนนับองค์มาอยู่แล้ว
อืม ใช่ฮะ
อันนี้ผมถึงบอกว่า เพิ่งเป็นสสได้2 สมัยหรือสมัยครึ่งนะ 5-6 ปีบางท่านเนี่ยนะฮะหรือคนที่เคยเป็นมานาน
ครับ
ท่านเข้าใจบทบาทหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติแค่ไหน
อืม นี่
ถ้าบอกแค่ว่าไปฉีดยุง จะให้ช่วยน้ำท่วม
อืม
อุทกภัยไปเยี่ยมชาวบ้านทุกวันไปงานบวชงานศพงานแต่งอะไรเงี้ยนะ ผมว่าท่านเป็นผู้แทนท้องถิ่นดีกว่า
เออใช่อบต
มีอิสระดีกว่ามีงบประมาณด้วย
<laughs> ครับ โอ้
นะฮะก็ฝากไว้ครั้งต่อไปพี่น้องประชาชนก็เลือกตัวแทนของท่านให้ดีแล้วกัน
ครับต้อง ครับ
ผมก็ช่วยก็มีโอกาสผมไม่รู้จะ ไปรับใช้พี่น้องประชาชนตรงไหนนะแต่ไม่ได้ยังไงผมก็เป็นนักร้องปกติ
ผมก็จะสนับสนุนอาจารย์เรืองไกรไปเรื่อยผมชอบแต่ตอนนี้ผม
ก็ไม่เป็นไร
อยู่ที่
ครับ
29% นะครับคือไม่รู้จะเลือกใคร <laughs> นีด้าโพลก็ทำผมอยู่ไม่รู้จะเลือกใครอ่ะ
ก็ค่อยฟังนะ 29% ก็ฟังนโยบายนะตอนนี้เครื่องมือสื่อสารแล้วก็ ขอให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเนี่ยตั้งแต่อายุ 18 จะเป็น new voter หรือ old voter อะไรก็แล้วแต่นะครับก็
อ่า ครับ
พินิจพิเคราะห์ให้มันดีเพราะว่าเขาทำหน้าที่แทนเรา
ครับ ครับ
นะครับต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วใช้เวลาอย่างเต็มที่ในการทำงานให้แก่เรา
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าถึงเวลาแล้วก็เอ๊ะคุณไม่ใช่ไม่เข้าไปแล้วไปใช้ ทำอย่างอื่นไอ้ตรงเนี้ยเราเสียดายภาษีของพวกเรา
ครับ แหมต้อง
นะครับ
ขอบพระคุณอาจารย์เรืองไกรมากเลยครับเดี๋ยวถ้าเบื่อไปยื่นแล้วต้องขอความกรุณาอีกสักครั้งนะครับโอ้โหนี่เรตติ้งคนดูมหาศาลเลยโอ้โหวันนี้ทะลุจอไว้
ก็ขอบคุณ
ครับกล่าวขอบพระคุณครับอาจารย์เรืองไกรครับ
ครับขอบคุณครับท่านเรื่องนี้ครับคิดถึงครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ โอ้โหสุดยอดนะครับมาที่ไรไม่เคยผิดหวังเลยสุดยอดรู้เยอะแยะเลยนี่เดี๋ยวส่งไปให้เลยนี่ไอ้พวกเถียงกันมากๆอ่ะจริงมันจะเถียงอ่ะพ่อแม่งหรือว่าไอ้ห่าเอ้ยเถียงไปเถียงมาคนซวยกลายเป็นกูคนโตบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยบัน มึงเป็นทหารเหี้ยแล้วว่ามีงบประมาณไม่ซื้อไปขอบริจาคผมบอกพ่อมึงแน่แล้วเอาเวลาที่ไหนไปซื้อทันว่าแม่งยิงกันอยู่แล้วแล้วว่าแผ่นเกราะก็ไม่มีเสื้อเกราะก็บอกมึงมีงบประมาณแล้วกูขอซื้อวันนี้อีก2 ปีถึงจะได้ไอ้ควายต้องหาบริษัทหาคู่เทียบประกวดสเปคประกาศก่อนไม่ประกาศให้มาเชิญชวนไม่ต่ำกว่า3 อาทิตย์เหี้ยทหารตายหาหมดแล้วเสร็จแล้วคู่เทียบเอาประกาศใหม่เหี้ยน่ะร้องโอ้โห ยเมื่อไหร่จะได้ควายแล้วไปไปมามึงทะเลาะกันกลายเป็นกูเนี่ยแหละโดนมาด่าว่ามึงไม่รู้จัดหาเลยอธิบายให้มันฟังโทรถามมากๆอัดเทปแม่งไว้เลยบอกมึงฟังนะมึงฟังนะกดไว้เลยดีดีอย่างนี้ไอ้ห่าไม่ได้มันจะซื้อได้แล้วมึงไม่รู้จักดูไอ้ระเบียบข้อบังคับมึงเลยกำลังเกิดภาวะสงครามนะเขาไม่ต้องทำอะไรแล้วขอหาอะไรก็ได้แล้วโอ้ยก้อนหินก็ได้บริจาคมาขว้างแม่งเลยนะก็ต้องยิงแม่งมีอะไรยิงหมดอะ ไอ้นี่ละอะไรของมันวะเนี่ยแล้วทำไมมีงบประมาณว่าใช้ได้ไหมล่ะมึงกล้าไหมล่ะกูไม่กล้าหรอกกูออกจากงานก่อนก็เพราะเรื่องนี้แหละกูไม่กล้าเพราะมึงใช้ไปดิไอ้เวรไม่ใช้ผิดแล้วติดตัวไปจนตายโดนคดีเลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบริจาคโอ้ยแม่งชนกันทะเลาะกันเดือดร้อนถึงกูด้วยไอ้เวรเอ้ยเอาเดี๋ยวกูจะด่าแม่งอย่างเดียวเลยแบบนี้ไม่รู้เรื่องเลยแม่จริงๆว่ามึงไอเด็กนี่มึงด่าเอามันจริงๆเลยนี่ดีนะครับผมจะ80แล้วถ้าผม20แบบสมัยก่อนละโอ้โห สวมวิญญาณเลยครับเขาทรายกาแล็กซี่ <laughs> แม่งรู้ใครมันรู้แล้วรู้รอดไปเลยมาน้ำหนักหมัดใครเยอะๆกว่ากันเอาละครับได้ความรู้เยอะเลยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับ พรุ่งนี้ท่านเกียรตินะครับ
วันนี้ก็น่าจะดีนะเพราะว่า ไอ้ของ เรื่องของเรื่องไกลเข้า โอ้เรื่องเรื่องอยู่
จะไม่คุยกับท่านนานเกินติดลมยาว